ลดคอเลสเตอรอลง่ายๆภายใน 60 วัน พี่บุ๋มทำยังไงไปฟังค่ะ
บุ๋มเป็นสายปาร์ตี้ สายบุฟเฟ่ทั้งกินทั้งปาร์ตี้ครบเลย พอมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงขึ้นมาถึงประมาณ 240 คุณหมอบอกว่าถ้าสูงกว่านี้ต้องทานยาแล้ว ด้วยความไม่อยากทานยาก็พยายามปรับพฤติกรรมงดทุกอย่างทั้งการกินทั้งปาร์ตี้ ทั้งดื่ม งดหมดเลย ออกกำลังกายนะคะน้ำหนักลงนะคะ แต่ไขมันในเลือดลงน้อยมาก แทบไม่มีผลเลยค่ะ พยายามอยู่เป็นเกือบปีค่ะ จนมีพี่สาวแนะนำให้บุ๋มรู้จักกับโปรแกรม Feel Great แกก็บอกว่าช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลได้ ถามว่าเชื่อไหมคือไม่ <laughs> เพราะว่าเราพยายามด้วยตัวเองมาแบบหนักแล้วยังไม่ลงเลยแล้วอะไรจะมาช่วยได้ แต่ก็ลองดูไม่เสียหลาย เพราะว่าถ้าไม่เห็นผลเขาคืนเงิน 100% ด้วย ปรากฏว่าผ่านไป 60 วันถึงเวลาตรวจร่างกายประจำปี คอเลสเตอรอลบุ๋มจาก 240 ลดลงมาเหลือแค่ประมาณ 200 เองค่ะ ว้าวมากว่าโปรแกรม Feel Great ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาไขมันในเลือดสูงเหมือนบุ๋มนะคะ สนใจติดต่อน้องอุ๋ยได้เลยค่ะ
อยากลดคอเลสเตอรอลได้ง่ายๆแบบพี่บุ๋ม ทักอุ๋ยมานะคะ